สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดทั้งหมดสามตัวนะครับผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มกับผมนะครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยวันนี้ที่ผมมาจัดให้นะครับผมก็เป็นบอลยูโรป้าลีกทั้งหมดสามตัวนะครับผมวันนี้ก็จัดให้ที่เปิดในคู่แรกเลยนะครับผมเป็นแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับผมแฟรงก์เฟิร์ตกับบาร์ซ่านะครับผมห้านัดหลังสุดทั้งสองทีมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแต่ทางแฟรงก์เฟิร์ตจะเสมอไปถึงสี่นะครับผมแล้วก็ชนะไปหนึ่งส่วนบาร์ซ่านะครับผมชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับผมฟอร์มกลับกันนิดนึงนะ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันยังไม่เคยเจอกันในบอลยุโรปนะครับผมมาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมเพิ่งไปเสมอกอยเทอร์เฟิร์สมาก่อนหน้านั้นนะครับผมไปเสมอเนิร์นแบกนะครับผมไปเยือนไลป์ซิกก็เสมอนะผมตอนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสก็เสมอนะยังเน้นไปทางที่เสมอแล้วส่วนใหญ่นะครับส่วนบาซ่านะผมนัดล่าสุดก็ชนะเซบีย่ามาได้ หนึ่งศูนย์ นะผมแล้วก็ไปศึกเอลกลาซิโก้นะครับกดมาดริดมาถึง สี่ศูนย์ ไปเยือนกาลาตาซารายก็ชนะ สองหนึ่ง นะครับผมไปเยือนเอลเช่ก็ชนะ สองหนึ่ง ไปเยือนนาโปลีก็ชนะมา สี่สอง นะครับผมถือว่าฟอร์มดูดีมากสำหรับบาร์เซโลนานะครับผมฟอร์มไปเยือนถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้วฟอร์มไปเยือนในบอลยุโรปก็ดูดีนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมสำหรับบาร์เซโลนานะครับผมต้องยิงแค่หนึ่งลูกก็ได้ยิ้มครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมรอลุ้นลูกสองนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าบาร์เซโลนาไม่น่ายากสำหรับลูกสองนะครับผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่บาร์เซโลนาคว้าชัยไปได้แน่นอนนะครับผมและไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจะจัดให้นะครับผมก็เป็นสปอร์ติ้งบาก้าต้อนรับการมาเยือนของเรนเจอร์นะครับผมสปอร์ติ้งบาก้าฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนกลาสโกเรนเจอร์นะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้ไปสองนะครับ head to head คู่นี้ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับผมก็ในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเป็นเรนเจอร์ชนะทั้งสองนัดนะครับผมชนะทั้งไปทั้งกลับเลยมาดูนัดล่าสุดของบาก้านะครับผมก็ชนะเบนฟิก้าไปได้สามประตูต่อสองนะครับผม มาไป บุกไปเยือนปอร์ติโมเนนเช่นะครับผมก็ชนะไปได้ สองหนึ่ง ไปเยือนโมนาโกเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมต้อนรับการมาเยือนของกิลเวเซนเต้แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเท่ากับว่าบาก้านะครับผมฟอร์มในบ้านของเขาก็คือชนะหนึ่งเสมอหนึ่งในบ้านนะแต่ถ้าพูดถึงแล้วฟอร์มของเรนเจอร์นะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้เซลติกมาแล้วผม ไปเยือนดันดีก็ชนะ สองหนึ่ง นะครับผมฟอร์มไปเยือนเลสตาเบลเกตก็แพ้มาด้วยนะครับผมไปเยือนดันดีชนะมา สามศูนย์ นะครับก็คือว่าฟอร์มของเรนเจอร์ตอนนี้ก็ยังแบบว่าใช้คำว่ามันยังแบบไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับผมยังแพ้ยังชนะยังแพ้ชนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่ากลาสโกเรนเจอร์นะครับผมก็ เป็นบอลรองนะเป็นบอลรองผมว่ายังไงก็ไม่น่าแพ้นะครับผมผมมองว่ากะมายันเสมอไว้ยิ่งดีนะครับผมผมเลยมองว่าเรนเจอร์วันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับผมเต็มที่จบเสมอนะครับผมเผลอๆบุกมาชนะนะครับผมวันนี้จิ้มไปที่กลาสโกเรนเจอร์ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมแล้วคู่สุดท้ายที่ผมมาจัดให้นะครับผมก็เป็นขุนค้อนเวสต์แฮมนะผมต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียงนะครับผมเวสต์แฮมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับผมส่วนลียงฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่ง head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนะไม่เคยเจอกันในบอลยุโรปนะครับผมนัดล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับผมก็ชนะเอเวอร์ตันมาได้ สองหนึ่งนะแต่ฟอร์มไปเยือนก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมไปเยือนสเปอร์ก็แพ้มา สามหนึ่ง แต่ฟอร์มในบ้านก็ถือว่าโหดมากนะผมชนะเซบีย่ามาได้นะครับผมชนะแอสตันวิลล่านะชนะ วูฟแฮมตันและเสมอนิวคาสเซิลและก็ชนะวัตฟอร์ดก็คือว่า เวสต์แฮมกดเซบีย่าได้ที่ว่าเป็นเจ้าบอลยูโรป้าอย่างเงี้ยก็คือว่าถือว่าดูดีมากเลยนะสำหรับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับส่วนทางลียงนัดล่าสุดก็ชนะอองเช่มาได้สามประตูต่อสองนะไปเยือนแรงก็เสมอนะครับผม ไปเยือนปอโต้ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนลอริยองชนะ สี่หนึ่งนะผมไปเยือนลองนะผมจบที่ หนึ่งหนึ่ง และไปเยือนโมนาโกแพ้มา สองศูนย์ ทางลียงก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ว่าดูดีได้เลยนะครับผมแต่สำหรับคู่นี้นะผมถ้าดูทุกๆอย่างแล้วนะครับผมก็ต้องมองว่าเวสต์แฮมมีภาษีที่ดูเหนือกว่านะครับผมจากที่ว่า เหมือนแรงผลักดันนะมาบอลยุโรปนานๆมาบอลยุโรปทีนะครับผมแล้วมาเตะอย่างนี้โอกาสที่จะชนะนัดนี้และขยับไป เจอทีมใหม่ๆเงี้ยผมว่าเวสต์แฮมดูเหนือกว่าในหลายๆจุดนะครับผมแต่วันนี้ลียงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมเลยมองว่าโอกาสที่จะจบสกอร์สูงอ่ะมีอย่างมากนะครับผมว่าเปิดสูงมาแค่สองลูกครึ่ง เวสต์แฮมก็เกมรุกนะครับผมลียงเป็นเกมรับรอเคาน์เตอร์นะก็เลยมองว่าคู่นี้สกอร์สูงเป็นไปได้นะครับผมผมยังมองว่าเวสต์แฮมหลังยังรั่วอยู่นะครับผมส่วนลียงเกมรับก็ไม่ได้ว่าแน่นจัดขนาดนั้นนะแล้วก็ เป็นเกมรุกที่ดูดีเหมือนกันทั้งคู่นะผมท่านนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงได้ยิ้มกันแน่นอนนะนั้นนี้จิ้มไม่ได้เลยนะผมสกอร์สูงนะครับเป็นโอลิมปิกมาร์เซยนะผมต้อนรับการมาเยือนของ พี เอ โอ เค นะครับผมมาร์เซยฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมไม่แพ้ใครเลยถือว่าฟอร์มดีมากส่วน พี เอ โอ เค นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปสี่นะครับผมแต่นัดล่าสุดเพิ่งแพ้มานั่นเองนะครับ มาดูคู่นี้นะครับผมฟอร์มในบ้านของทางโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมก็เพิ่งชนะแซงเอเตียนมาและฟอร์มในบ้านเขาชนะนีสด้วยนะครับผมที่ว่าฟอร์มดีๆชนะบาเซล สองหนึ่งนะครับผมแต่ว่าพ่ายกับโมนาโกพ่ายกับเคลมองนะครับผมแล้วก็ชนะคาราบักนะครับผมเท่ากับว่าบอลในโซนยุโรปก็ต้องยอมรับจริงว่ามาร์เซยทำได้ดีนะครับผมถือว่าทำได้ดีมากด้วยส่วนทางเอ่อ พี โอ เค นะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มานะผมก่อนหน้านั้นฟอร์มไปเยือนก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนชนะ สองหนึ่ง นะครับผมก็ชนะเกนมาด้วยนะครับผมก็ถือว่าดูดีเลยชนะลาเมีย สองศูนย์ นะครับผมก็ยังถือว่าคุณภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับผมแต่ถ้าให้พูดถึงความอ่า ความความเป็นนะความความที่จะเป็นไปได้นะความแบบชื่อชั้นของลีกนะครับผมก็ต้องมองว่าโอลิมปิกมาร์เซยดูดีกว่านะครับผมแต่ว่ามาร์เซยเปิดมาเยอะมากนะต้องยิงสองเท่านั้นถึงจะได้ยิ้มแต่ผมมั่นใจว่ามาร์เซยในบ้านแข็งแกร่งเกินไปนะครับผมนัดนี้ขอจิ้มมาที่โอลิมปิกมาร์เซยคว้าชัยไปได้แน่นอนนะผมต่ำๆผมว่ามีแน่นอนสองลูกนะครับผมแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะครับผมก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะผมต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้นะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะส่วน พี เอส วี ไฮโอเฟนนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้เสมอไปสองนะครับเนี่ยถูกไหมคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดก็ยังไม่เคยเจอกันในบอลยุโรปนะผมเลสเตอร์ซิตี้นัดล่าสุดนะผมก็บุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จบด้วยสกอร์เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง นะแล้วก็ชนะแลนสองศูนย์นะครับผมชนะ ลีด หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วแต่ว่าบอลในยุในบอลยุโรปคือเลสเตอร์ทำได้ดีนะครับผมชนะแลนเดอร์ สี่หนึ่ง และชนะ สามหนึ่ง คือว่า ดูดีมากนะผมกับบอลโซนยุโรปนะครับผมบอลยุโรปของทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนทาง พี เอส วี ไฮโอเฟนนะผมนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับทเวนเต้มาสามประตูต่อสามนะผมต้อนรับการมาเยือนของฟอร์ทูน่านะครับผมก็ชนะมาได้ ห้าศูนย์ ไปเยือนโคเปนเฮเกนนะครับผมชนะ สี่ศูนย์ นะครับผมไปเยือน โกอเฮดอีเกิลนะครับผมก็ชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่า ฟอร์มก็ยังดูมาตรฐานนะสำหรับทาง พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมก็ต้องยอมรับว่าสองทีมนี้ครับผมก็ยังมองว่าเป็นเกมลุกลุกสูงทั้งคู่นะครับทั้ง พี เอส วี และก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมแต่ผมต้องยอมรับว่าถ้าให้เกมลุกถ้ามองจากแบบว่าโดยรวมนะครับผมก็ความเฉียบคมก็ต้องยกให้เลสเตอร์นะครับผมแต่ว่าความมาตรฐานต้องยกให้ พี เอส วี ไฮโอเฟนนะแต่ว่าคู่นี้นะครับผมเป็นเลสเตอร์เปิดมาเป็นเจ้าบ้านและเป็นต่อนิดๆนะครับผมเลยมองว่าโอกาสที่เลสเตอร์จะจบสกอร์ได้มีแน่นอนนะครับผมแต่ผมมองว่า พี เอส วี ก็คว้าสกอร์จับกลับไปได้เหมือนกันด้านนี้ผมเลยมองว่าโอกาสที่จะสกอร์สูงก็มีสูงมากนะครับผมด้านนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงดีกว่านะครับผมแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจะให้นะครับผมเป็นโบโนกริมนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของเอเอสโรม่านะครับผมโบโนกริมนะผมก็เป็นตัวแสบของโรม่าเลยนะนัดที่แล้วก็โอ้โหที่เจอกันนัดล่าสุดนะก็คือเป็นโบโนกริมชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับผมมา มาดูห้านัดหลังสุดของโบโนกริมนะครับผมห้านัดหลังสุดก็ชนะสามเสมอสองนะครับผมส่วนโรม่านะผมชนะสามเสมอสองเหมือนกันนะครับผมเฮดทูเฮดคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมก็เป็นปลายปีที่แล้วนะก็เป็นโบโนกริมนะผมกดโรม่าไปถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็เสมอกับโรม่าคาบ้านโรม่าเลยนะครับผมมาดู นัดล่าสุดนะครับผมของโบโนกริมนะผมก็เสมอกับโรเซนบอกมาสองประตูต่อสองก่อนหน้านั้นนะผมชนะลิวสตอมมา สี่หนึ่ง ไปเยือนอักมานะครับผมก็จบด้วยสกอร์สองประตูต่อสองแล้วก็ชนะอาแซกอักมาในบ้านตัวเองนะผมสองประตูต่อหนึ่งนะผมถือว่าในบอลยุโรปโบโนกริมทำได้ดีมากนะครับผมส่วนทางโรม่านัดล่าสุดนะผมก็ชนะชามโดเรียได้แค่ หนึ่งศูนย์ นะครับผมชนะลาซิโอ สามศูนย์ นะครับผมแต่ฟอร์มไปเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเสมออูดิเนเช่นะครับผมชนะวินเทสอาเมมมานะครับผม หนึ่งศูนย์ ไปเยือนสเปเชียก็จบแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับผมไปเยือนซาซูโอโลก็เสมอ สองสอง นะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องมองว่าโรม่าจะมาแก้แค้นได้หรือไม่นะครับผมก็เป็นที่ทางแบบโรม่าเปิดมาถึงครึ่งลูกนะครับผมแต่ ทางโบโนกริมนะครับผมในบ้านก็ไม่ใช่ว่าฟอร์มแย่นะผมใช้ว่าฟอร์มดีจัดเลยนะครับผมกลัวว่าโรม่านะครับผมจะหลุดฟอร์มเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะโดนก่อนแล้วก็โดนไหลแบบนัดที่เคยเจอกันนัดแรกแล้วที่ไปเยือนโบโนกริมนะครับผมด้านนี้ผมเลยมองว่าโบโนกริมยังไงก็ย้ำชัยได้เหมือนเดิมนะครับผมเต็มที่ผมว่าไม่แพ้จบเสมอนะผมด้านนี้ขอจิ้มไปที่โบโนกริมได้เลยนะครับผมมาวันนี้ผมก็จัดไปให้แล้วนะผมมีสามตัวนะผมใครอยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะผมบอกเลยมันมีแจ่มๆให้แน่นอน